ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมวันนี้เรายังอยู่กับนี่ Signature Playmat ของเรานะครับผม
ครับ
CC Project อีกเช่นเคยนะครับนะวันนี้ก็อยู่กับคนเดิมผมทาคุโตะนะครับกับ
ใช่แล้ว
SP Dada นะครับผมนะวัน
เอพีดาด้า
สวัสดีครับ
นี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เราทำร่วมกันนะครับผมนะเป็นวันนี้ผมเป็นคอนเซ็ปต์ของผมแหละนะครับคืออยากเล่น
อ่า อยากเล่น
deck แปลก
เล่นเพื่อสุขภาพ
เล่นเพื่อสุขภาพคือไม่ใช่ deck ของใหม่ไม่ใช่ deck ติด top ไม่ใช่ deck อะไรนั้นอยากเล่น เหตุผลมีแค่นั้นนะครับนะ
เขาบอกให้หาเด็กแปลกมาผมก็ พยายามหามาครับ
โอเคครับผมนะก็มาลุยกันเลยก่อนเปิดก่อนว่าจะเป็นอะไรกันเดี๋ยวสงสัยโอพลาดินครับ
ครับ Aqua Force ครับ
โอเคโอ้เดาถูกเลยตัวอะไร
ก็มันฟ้าจะขนาดนี้ครับ
เพิ่งคุยกันอยู่วันก่อนเอง เย่อ่ะสับ เพิ่งคุยกันไปเมื่อวันก่อนเอง
อะไรอ่ะเราไม่ได้อยู่ในวงสนทนาด้วยอ่ะ
ไม่ใช่คือคุยกันเล่นๆไง
อ๋อ
โหเยอะไปเปลี่ยน4ครับ
เปลี่ยนสองครับ
นะครับเด็กนี้ไม่เน้นเกรด3นะครับนะ ไม่เน้นอะไรเลยดีกว่า
เป็นเด็กเพื่อสุขภาพขนาดแท้
สุขภาพเสีย โอเคครับผมครับ
เล่นไปปวดหัวไป
สองโอเค
ประมาณนั้น
โอเคก็ได้
โอเคได้
โอเค
มาครับปล่อยเต่าดีกว่าเพื่อสุขภาพ
ครับผม
อ่ะ3ครับ
ครับ รู้สึกเหมือนเมื่อกี้ตามเมื่อกี้ก็ฝั่งนู้นก็สามใช่ไหมครับ
ใช่
นี่เล่นของเลยคิดดูดิ
เต๋าถ่วงปะเนี่ย
นะได้ถ่วง
ไม่ถ่วงใช่ไหม
มาเช้าได้ด้วยกันมาพร้อมกันได้ไม่ถ่วง
อ๋อ
ถ้าถ่วงมันจะมีคนหนึ่งไม่มา
อ๋อ
โอเค
อ่ะ
แล้วแต่
โอ้โห
หนึ่งเลย
เท่าเดิมเป๊ะ
เต๋าถ่วงปะเนี่ย
โอเคมาผมเริ่มก่อนนะครับเอาเดินจัว
ครับ
ไหลเลยสุดแกงพีจี
อืมครับตามผม stand draw ครับ
ปาดเหงื่อสักหนึ่งทีจัดไป
ได้ครับ
ครับ
อืม จม คอครับ
เฮ้ย อะไรมาเนี่ย
ตัวนี้10,000ตี van ครับ
เมสตอมใช่ไหม
ครับผม
โนกลายครับผม 5,000 แวนครับฮิว11ละ
แปะไว้หนึ่ง damage
12,000ตี van ครับ
12,000ฮิตครับ
มิดเหรอครับ
ใช่ครับผม
stand ไม่ใช่ stand draw
ดอได
ได้ครับ
ได้
มึนเลยเตต้านก
ฮะ
เตต้าเบิร์ด
คนระเบ
โอเคิเนาะ
ด ถึงขนาดนิ่ง
ครับ
ทำไมมันเงียบกันหมดแล้ววะ
นิ่งกันทั้งวง
ตีข้างครับ 9,000
9,000เหรอครับ
ใช่
อ่า
ขาดหมื่นครับ
ตีแวนครับ14ฮิตมีเอฟเฟก
โนกาเอ้ยเดี๋ยวคิดเกิดอะไรขึ้นนะ
ฮิตตัวนี้จะเข้าโซครับแล้วเปิด3แล้วก็คอ1ตัวในสภาพเลสที่เหลือเรียงใต้กองแต่ว่าใช้หรือไม่ใช้ก็ได้
โนกาครับ
โอกาส ไม่มีอะไรครับ
คนดูจะเห็นแบบผมเนาะมีแสงสว่างออกมาจากตัวเริ่มนะฮะเป็นแสงอาทิตย์ สว่างวาบเหมือนพร้อมใช้งานเหมือนในการ์ตูนเลย
แต่แอนดรอ
ใช่ครับผม
เหมือนมันกำลังแบบว่าใช้ชั้นสี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ในชั้นสิ
ใช่
อ่า
ลุกว่าบ้าบเลย
ลุกวาบวาบเลย
ตีเล่นเครื่องตี3ชิ้นพร้อมกัน
ไม่ใช่ เออ
ฮะเกรด3
ไอเกรดสองเกรดสอง
เมา
เมา
เมา แข่งเยอะแข่งเยอะ
แข่งเยอะไป โอเค
ก็นะฮะวันนี้เราตื่นกันตี
เป็นการคอร์สเลเวลตุ้ม
เออ เราตื่นในเช้าไงวันนี้
เช้ามากครับ
ตีอะไรกันดีตีอะไรกันบ้างเนี่ยตีสามตีสี่
เมิน มากครับ
มือตี
ตื่นตี 5ครับแต่นอนกี่โมงเรื่องหนึ่ง
โอเค
10,000ตีเรียครับ
ไปเลยครับ
14,000ตีแวนครับ
โนกายครับผม
เช็คครับไม่ใช่คีย์ครับ
5,000 van ครับจั่วหนึ่ง stand แล้วครับแล้วก็ดอมา ไหนตัวนี้เลยครับ Pellinore ครับ
ว้า
กระตุย
กาตุยของเรานะครับ 15,000 van ครับผม
15,000ครับ
ใช่ครับ
โน เอ๊ะ
นี่
โนกาครับ
เช็คครับผม
มีลังเลนิดหน่อยนะฮะ
1ไม่มีอะไรครับ2คิวอยู่ได้ครับผมพลังให้ van ไป
หนึ่ง damage ครับเช็ค stand ครับ
พลังให้ใครเอ่ย
พลั งให้ข้างๆนี่ครับ
โอเค skill ครับเมื่อตี hit counter blast 1ครับเสียบ soul เปิดการ์ด3ใบจาก top deck ครับผม1 2 3 คอครับผม
นะฮะ
skill ครับ Pellinore เมื่อลงสู่ช่อง rear guard จากสนามครับผมทิ้งการ์ด1ใบบนมือ
เจอได้ไง
ฮะ
แต่เจออะ คือ
10,000 van ครับ
โอ้โห
การเมินครับ
2ได้
ครับผม
ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรครับผม
คนดูหลายคนอาจจะสงสัยนะฮะสำหรับท่านผู้ชมนะฮะมันเล่นการ์ดอะไรกันครับไม่เคยเห็นหน้าสักตัว
เก่า
stand and draw
อาจจะ
มาก
ครับ
สงสัยแบบผม
ใช่ เก่ามากๆอ่ะ
เก่ามากไม่พอมันไม่ใช่สายหลักด้วย
ใช่
ยกเว้นไอ้กระต่ายเนี่ย
มันเคยได้ที่หนึ่งนะ
ยกเว้นไอ้กระต่ายเนี่ยที่เป็นสายหลัก
ที่หนึ่งยุคไหนครับ
มันเคยได้ตอนนี้มันออกมันเคยได้ที่หนึ่งแชมป์ญี่ปุ่นนะ
ว้า
ไม่รู้มันเล่นยังไงแล้วทางจะเมากาวมาก่อนเนี่ย
เฮ้ยถอยลงมาครับ
กาวมากยืน10,000 เดียวนะครับ มิกะ
นี่มันนีโอชัดๆครับ
เดี๋ยว
ไม่ใช่แล้วแหละมันมุลาแล้วแหละ
โอ้โห เวลาคุโมะ
11,000โจมตี vanguard ครับ
11,000นะครับผม ให้5,000เลยครับ
ตัวนี้
ให้5,000 เลยครับแบ่งให้ผมบ้างสิ
16,000ครับ
เอาเข้าเลยครับ
เช็คหนึ่งครับ
มุกมันนี่สุดยอดจริงๆฮิวได้ครับผม
เช็คสองครับฮิวครับ ฮิวครับบวกพลัง
ข้างนี้นะโอเคเช็คครับไม่มีอะไรครับผม
5,000ฮะ ตัวนี้ 11,000 7,000 เป็น
อ่ะฮะ
18,000 บวก 5,000 23,000โจมตี vanguard ครับ
ไม่การดเหมือนเดิมครับ นะครับกดเบรก
จบเชิญครับ
stand ครับผม แอนรอ
มองจากบอร์ดนะครับไม่สามารถบรรยายได้ครับไม่รู้จักสักตัวครับ
อย่าเรียกอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ไม่ใช่อะไร
stride ครับผม ปึ๊บ
ผมลืมไปแล้วว่าโลกนี้มันมีสไตล์ครับ
อ่ะ skill ครับมาดิวถ้าฐานไม่เกิน10,000ครับดึงเกรด3 1ใบกลับขึ้น
ว้า
คือนอกจากลืมว่ามีสไตล์แล้วยังลืมด้วยว่าเคยมีไอตัวพวกนี้อยู่
เฮ้ยวางไว้รับทิกไม่เป็นไร
อ๋อ
25,000 Vanguard ครับ
โอกาสครับ
เช็คครับผมชี้พลังข้างครับผม2ครับผมไม่มีอะไร3พลังข้างครับ stand ไม่ได้ครับผม
2 damage ครับ
ใช่ครับผม
เช็ค1ครับ เช็ค2ครับ
โอเคอันนี้ 19,000 ครับโจมตีข้างนี้ครับ
19,000แล้วครับอย่างนี้มันก็ต้องการ10,000ครับ
ใช่ โอเคครับผมจบ turn stride out ครับผม
Stand and draw ครับ
ครับผม
เอาละฮะ
เอาละครับ
อย่างนี้ยังไงบ้างครับ
เอาละครับ
น่ากลัวมากอ่ะ กลัวมันเช็คได้แล้วลุกเนี่ยแต่ว่ามันสนามขนาดนี้น่าจะลุกยากนิดนึง
skill ไม่ใช่ skill สิ Legion ครับซิกเมดครับ
ลีเจียนโอเค
ซิกดาเมโท
ซีกเดอะโทเมโต้
แหม
ไม่ใช่
ไม่
ซิกดาเมโท
อ๋อนึกว่าซีกเดอะโทเมโต้ไปเอามะเขือเทศ
เออ ไม่ใช่ มะเขือเทศ
หามะเขือเทศ
ซิกเดอะ ซิกเดอะโทเมโท
โอเค จริงไหม อันนี้ไม่ต้องทำอะไรนะตีครั้งที่สี่
อ๋อตัวนี้มันต้องตีครั้งที่4ครับ
อ๋อครับเอาไว้เล่นกับเตต้าดงเตต้านกของเราเหมือนเดิมเตต้าเบิร์ด
เทอร์เบิร์ด
อะไร
เงียบเงียบทั้งวงอีกแล้ว
ทำไมเงียบวะ
เอาละ11,000ตีเดียวครับ
โอ้เอาเลยครับบ๊ายบาย
เป็นจะปุย
18,000ตี van ครับ
10,000ครับ
โอ้เกือบเช็คแล้วครับ
เลียเลียใจเย็น
เกือบเช็คใจเย็นใจเย็น
25,000ตี vanguard ครับ
ๆอันนี้บวกพลังห้องน้องปั๊มเนาะไม่ขาดครับผมเข้าเลย
เช็ค1ครับ
เฮ้ยไม่ใช่เด็
เช็ค 2ครับ
ไปเข้า
1 damage ครับ
ไม่มีอะไรครับผม
จบเลยครับ
stand ครับผม and draw
นะฮะแต่ละฝั่งตอนนี้
ride ครับผม skill limit break 4ครับเมื่อ ride เข้ามาในช่อง vanguard นะครับผมสามารถ counter blast 1เปิดการ์ด2ใบจาก top deck call การ์ดทั้ง2ใบนั้นลงช่อง rear guard ได้ครับ1ครับผม2 skill เมื่อลงจากช่องกองการ์ดครับผมสามารถ soul blast 1ได้ครับจั่วการ์ด1ใบ
โอ้โกงอ่ะ
เฮ้ย อยู่ดีก็หาว่าโกง
skill โกงอ่ะ
skill ครับไอ้ stride ครับเพราะว่ายังอยู่ในช่วง ride phase อยู่เราสามารถทำการ
ครับผม
stride ได้นะครับ
ครับ
stride เป็นอะไรเนี่ย นะพิซซ่าครับผม
ถ้าใส่โอริโอนี่อร่อยเนี่ย
พิซซ่า
พิซซ่า
เล่นไปนั่น
พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่าหรอก
เอ๊ะ บางทีก็เครียดกับมุกมันนะครับนะ ต่อ boost สักหน่อยสิลูก ต่อ boost ไป นี่ของ boost เล่นมากอันนี้แล้วกันง่ายดี อ่ะ van หวดก่อนครับ 26,000ไม่กด skill stride มางั้นแหละ
โนกาครับ
เช็คครับผม1ไม่มีอะไร
อ๋อ
2ไม่มีอะไรครับ3ไม่มีอะไรครับผม
1 damage ครับ โอ้ไปแล้วครับ
โอเค
perfect guard
14,000 vanguard ครับผม hit มี
14,000
text ครับ text เหมือนตัวเริ่มเลย counter blast 1เอามันเข้า soul เปิดการ์ด3ใบ call ลง rear guard
ครับผมกัดหมื่นครับ
อันนี้เหมือนกันครับ 15,000ครับเบาสุดคุยนุ่น
15,000การ์ด5,000ครับ
โอเคครับผมจบ turn ครับ stride out ครับ
Stand and
เอาหัวทิ่ม
draw ครับ
ตาย ตกใจหมดนึกว่าการ์ดทำไมเทคอยู่ข้างบน ถือขึ้นมาหัวทิ่ม
หัวทิ่มนั่นเอง
skill ตัวนี้ครับ เอาเข้า soul
ครับผมตีครับตี
vanguard ได้ skill เมื่อตีครั้งที่4ทายอีกฝ่ายหนึ่งใบแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
โอเคครับผม รุนแรงมากตัวนี้บอกเลยรุนแรงจริง
พอครับ
อ่าฮะตัวนี้
พอครับ
ไอตัวนี้ตัวสลับตำแหน่งใช่ไหม
ครับผมใช่แล้วครับ ก่อนอื่นก็ มันเล่นยังไงนะ
ฮะ
อ้าว
มันถึงครั้งที่สี่เหรอ
ใช่ครับ
ไม่ถึง
ไม่ถึง
สามเอง
นั่นสิ
เพราะมันต้อง van ตี
ก็มัน deck แปลกเราก็ต้องเล่นแปลกๆบ้างสิครับ
เอางั้นเลยจัดไป
10,000ครับ
แต่มันต้องลุกใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคตามนั้น
11,000ตี van ฮะ
5,000ครับผม 11,000แล้วตอนนี้ยืน
18,000ตี van ครับ
นี่ครับผม
27,000ตี van ฮะ
เข้าเลย ใช้ skill หรือเปล่าเอ้ยมันเชตอนจบ battle เนาะ
ใช่ครับ
โอเค
เช็คหนึ่งครับ
ฮะ
skill ครับเมื่อเช็คเจอตัวชื่อเหมือนช่อง vanguard counter blast หนึ่งครับ stand ได้2ตัว
กิฟ กิฟโอเค
เช็คสองครับเอ๊ะ มันตาครั้งหรือเปล่า
มันบอกหรือเปล่าขออนุญาตนะครับนะขออนุญาตดู
ครับ
ไม่บอก
ไม่บอก
บวก5,000ด้วย
stand นะ
เขาอีก counter blast อีกหนึ่งครับ ทำไมโชคดีจังอะเล่นไม่เคยได้เงี้ยสายเนี่ย
จัดไป ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
โอเคทุกตัวจะบวก5,000หมด
stand ตัวนี้ด้วย
เดี๋ยว5,000ตัวไหนบ้างวางเต๋าวางเต๋า
ไม่ มันเลือก stand
สองตัว
เลือก rear guard เลือก rear guard ไม่เกิน2ใบแต่ว่ามันไม่จำเป็นต้อง
ใช่
rest อยู่
ใช่
เพราะงั้นผมเลือกตัวนี้ด้วยครับในรอบที่2ตัวนี้ก็จะ
โอเค เคนี้ stand เฉยๆเนาะ
ครับผมว่า
ลูกเต๋าลูกเต๋าเลย
ต้อง
เสาโอเค
ขอยืมเต่าแล้วล่ะ
ลูกเต๋าอันนี้5,000 5,000 5,000แล้วก็
5,000 5,000รอบ2
โอเค มันจะมีอีก
5,000 กับ 5,000
นี่
ลูกนึงเนาะ
ลูก
5,000
นี้ด้วยเออ
ตัวนี้ ไม่ต้องเชนแล้วแหละ
ตัวนี้ก็ไม่รู้จะสลับทำไมแล้วครับผมไม่ใช้ skill ตัวนี้นะครับอันหนึ่ง damage ก่อน
ใช่ โอเคอันนี้เราเป็น ดีนอเจ๊งเลย
16,000ครับตี van ครับ
16,000นี่ครับผม10,000ครับ
ตัวนี้18,000บวก15,000 33,000ครับ
ฮะ เมื่อกี้ฟังผิดอะไรผิดแล้ววะ
ไม่ผิด
สามสามเลยเหรอ
ถูกแล้ว
อีกทีครับ
ครับจบเลยครับ
stand ใหม่ stand ใหม่ก่อน ก็
ยังไงยังไงฝั่งนี้ยังไงฮะ
หือ
เอาไงครับ
หือสไตล์ครับ หือไปงั้นแหละ ไม่เอาไม่เอาไม่อะไร นี่ครับพิซซ่าครับเหมือนเดิมครับโอริโอครับอร่อย นะครับ 13,000 vanguard ครับผม
13,000ครับ
มีเทค
การ5,000ครับ
นี่ van ครับผม10,000 20,000 26,000บวก7,000 30,000 30,000เท่าไหร่วะ33,000
33,000
แล้วโอเค
no guard ครับขี้เจอขี้ตายครับ
เช็คสิ เช็คสิ stand เอาเช็คสิไม่มีอะไร
1 damage ครับ
14,000 van
14,000แล้วครับ
ใช่ ตีตุยนุ่นจริงๆด้วย
14,000 5,000
เราเน้นรอบ
15,000 van
15,000
ใช่
15,000กัดมือเลยครับ
โอเคจบเลยครับผมอะไรเอา
stand
เราเน้นบ่อย
แต่เราเน้นบ่อย
เราเน้นบ่อย
เขาบ่อยกว่าเราอีกเมื่อ กี้
and drop
wave เดียวเกือบตาย
สายแปลกจริงๆ
เอาแล้วครับ ก่อนอื่นครับ11,000ครับ
โจมตี
โจมตี vanguard ครับ
กระโดดเสร็จครับผม
18,000ตี vanguard ครับ
10,000ครับผมอุ้ยติดกัน
ตัวนี้28,000ครับไอ้27,000นะ โจมตี vanguard ครับ
27,000 อุ้ยหยิบไม่ถูกเลย PG ครับผม
เช็คหนึ่งครับ
มาก็
เช็คสองครับ
อุ้ย
เอาความสามารถตัวนี้ครับ
โอเค
สลับเมื่อ boost เสร็จปุ๊บสลับ
ตำแหน่งโอเคเมื่อเชนนะครับเมื่อตีเสร็จคล้ายๆไอ ตัวสลับอีกตัวหนึ่งจำชื่อไม่ได้ที่เป็นอีกตัว
van ไม่ได้บวกอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
11,000ตี van ครับ
นี่ครับผม
เปอร์เซ็นต์ครับ
สแตนซีลูก จอ จอจริงด้วย เอาขึ้นไป
พูดอย่างนี้เพราะว่าจั่วได้ดรอแน่นอนนะฮะ
เอา 13 van ครับผม
3แล้วครับ
ใช่
จาก5,000ครับ
18 vanguard
18แล้วครับ
ใช่ครับ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้13นั่นนะ <laughs> ดูเหมือนยิ่งใหญ่อะ
8กัดมือครับได้เดียวครับ
ฮิวเข้าครับผม
นั่นแหละครับเรียบร้อยครับ
ฮิวก็ ไม่มีอะไรครับผม
เดี๋ยวหน่อยไหม
ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อยเอื้อ
แพ้แล้วครับ
ก็จบแล้วครับผมกับการต่อสู้ระหว่าง Gold Paladin สายเมากาวครับเพลินอ
ครับ
นะครับผมกับ
อะควาฟอส
อากฟอสสายมันชื่ออะไรนะซาฮาเลียส ใช่ไหม
ครับสายตีไม่ถึง4 ครั้ง
โอเค สายดีไม่ถึง4ครั้งนะครับผมนะ โอเคเพราะมันเป็นสายที่น่าลุ้นนะแล้ว skill ตอนนี้มันต่อทางคือลัมบอสอนาคตด้วยลัมบอสนี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ
ใช่มันลุ้น มัน stand เยอะดี
อ๋อ
นะก็เรียกได้ว่าสนุกทั้งคู่ครับวันนี้ก็ขอบคุณอย่างเช่นกันครับ CC Project นะครับผมที่วันนี้มา cross ช่องกับเราแล้ว
ครับ crossover
ครับ
crossover เราเรียกได้ว่าสุดยอดมากนะครับ
crossover นะฮะ
ว่าคำว่า crossover นี่มันหมาย
นั่นสิ
cross แล้วมัน over มันเป็น
cross มัน over มันอาจจะไม่ fail ไงมันอาจจะ over เฉยช่างมันเถอะ <laughs> โอเคครับผมก็ยังไงอย่าลืมนะติดตามทั้งคลิปเราทั้งคลิปของ CC Project ได้นะครับใน ทั้งช่องทั้งสองช่องนะครับจะมี
อ่าใช่
คอนเทนต์ของ CC Project จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนะเป็นของ Vanguard
Vanguard แล้วก็มีคอสเพย์ด้วยครับ
โอเคครับผมของเราก็ Vanguard
แล้วก็
มีของกินด้วย
ล้วน
มีอื่นๆครับ
มีของกินด้วย
ๆมีของกินด้วยใช่ไหมอยากมีมั่งยังไงหิว
ใช่
<laughs> นะครับของเราก็จะเหมือนเดิมครับนะรีวิวสัพเพเหระครับสากกระเบือยันเรือรบ stream คุยกันก็มีครับนะโอเคนะขอบคุณมากครับวันนี้ CC Project ที่มาร่วมงานกันนะครับผมก็สุดท้ายนี้อย่างเช่นเคยนะครับฝากเช่นเคยก็ฝากกดไลค์กด
ครับขอบคุณมากครับ
Subscribe นะครับกด Subscribe ทั้งสองช่องเลยทั้ง Channel และ CC Project เลยนะครับนะและสุดท้ายนี้อย่างเช่นเคยขอบคุณสปอนเซอร์ของเราครับร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้น5ผู้ถือที่เราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมนะวันมีโอกาสเดี๋ยวเราจะมาเล่นด้วยกันอีกนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ